สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมแบงค์นะครับวันนี้มาแบบแปลกตาสักหน่อยเพราะว่าโทนสี <laughs> ของวิดีโออาจจะแปลกๆนะครับผมอ่ะผมขอแอบดูตรงนี้ก่อนโอเคอัดอยู่นะครับโอ้ คือวันนี้ผมใช้ iPad ในการอัดนะครับเป็น iPad mini ตัวล่าสุดนั่นแหละนะครับซึ่งนานๆที Apple จะออก iPad mini มาเนาะ อ่ะโอเคมันไม่ได้เกี่ยวกับ iPad แต่มันจะเกี่ยวกับคอนเทนต์น้ำหอมเหมือนเดิมนะครับผมแต่สีมันจะแปลกๆที่ผมบอกแหละ คือเหตุผลที่แท้จริงที่ผมหันมาใช้กล้อง iPad ก็คือ ผมใช้มือถือยี่ห้อหนึ่งซึ่งถ่ายรูปมันสวยนะแต่พอพอเวลาแบบกลางคืนผมมาถ่ายวิดีโออ่ะ ผมมีความรู้สึกว่ามันแบบ แสงวูบวาบคลิปก่อนหน้านี้มันจะมีความแสงวูบวาบแล้วทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดใจนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่สบายตาก็เลยเอาอันนี้แล้วกันมันอาจจะดูหน้าตาแบบ ชัดเกินไปอ่ะแต่ก็เออ โอเคสำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมก่อนนอนนะครับบอกไว้ก่อนว่าผมถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ผมลืมพูดในคลิปนั้นที่ผมถ่ายเสร็จแล้วนะครับ <coughs> ตอนแรกก็ว่าจะปล่อยผ่านแบบว่าเออปล่อยผ่านไปไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือมันเป็นตัวนั้นนะเป็นน้ำหอมที่ผมฉีดนอนจริงๆผมก็รู้สึกว่าการที่ปล่อยผ่านตัวนั้นไปมันจะรู้สึกโกหกความรู้สึกตัวเอง อ่าผมก็เลยเลือกที่จะถ่ายใหม่ละครับ ประเด็นคือหลายคนคงจะคิดว่า ฉีดน้ำหอมทำไมตอนนอนก็ควรจะฉีดออกไปข้างนอกให้คนได้กลิ่นออกไปทานข้าวไปทำงานไปฟิตเนสก็ว่าไป แต่สำหรับผมอะการฉีดน้ำหอมตอนนอนนะครับผมรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกผ่อนคลายมีความสุขแล้วก็นอนหลับง่ายขึ้นนะครับอืม แล้วจากที่ผมเคยอ่านมามีความรีเสิร์ชเบาๆก็คือ กลิ่นที่คนมักจะฉีดก่อนนอนสเปรย์ปรับอากาศอะไรเงี้ยหรือหรือเป็นเทียนหอมก็ตามทีบางคนก็ชอบกลิ่นวานิลาบางคนก็ชอบกลิ่นเอ่อหอมดอกไม้ฟลอรัลอะไรเงี้ยแต่กลิ่นที่ผ่อนคลายจริงๆที่เขาวิจัยมาก็คือกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ซึ่งถามว่าผมชอบไหม เอ่อผมก็ไม่รู้สึกว่าผมชอบขนาดนั้นแต่ก็ไม่รู้สึกว่าเกลียดอะนะเอาเป็นว่ากลางๆให้ดมก็ดมได้นะครับ ผมก็เลยจะมาพูดถึงน้ำหอมที่มีกลิ่นลาเวนเดอร์ก่อนอ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมา มาแล้วครับ อ่ะต่อนะ อ่ะน้ำหอมตัวแรกที่ผมจะพูดถึงที่มีกลิ่นลาเวนเดอร์ อันนี้ผมคัดออกมาพูดเพราะว่ามันมีกลิ่นลาเวนเดอร์นะผมไม่ได้รู้สึกว่าผมอยากจะใส่กลิ่นนี้นอนนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ Eternity ของ Calvin Klein นะครับก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นน้ำหอมที่มีความกล้องมาอยู่ตรงนี้เนาะ <laughs> ตัวนี้จะมีเป็นน้ำหอมที่มีความแบบมีกลิ่นลาเวนเดอร์ครับแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่ามันใส่มาทั้งกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นเบอร์กามอตกลิ่นแบบ เอ่อส้มอย่างเงี้ยก็เลยทำให้รู้สึกว่า ใส่ไปทำงานน่าจะเหมาะกว่ากลิ่นเนี้ย ผมจะรีวิวในสักวันจริงๆผมชอบกลิ่นนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นกลิ่นที่ดูมีความมีทางเป็นทางการน่ะ Eternity นะครับ เป็นกลิ่นที่อาจจะไม่ใช่กลิ่นของเด็กน้อย อืม ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นขนาดนั้น อาจจะเป็นเด็กที่แบบ อ่า เด็กมหาลัยได้ แต่เป็นมหาลัยที่แบบปีสามปีสี่แล้ว หรือไม่ก็เป็นวัยทำงานนะครับ จริงๆอ่ะ ระดับผู้บริหารผมว่าก็ยังใช้ได้นะ แต่อาจจะไม่ใช่ผู้บริหารที่แบบมีความหรูหราฟู่ฟ้าเป็นผู้บริหารทั่วไปอะไรเงี้ย เป็นหัวหน้าสำนักงาน เป็นหัวหน้า เป็นผอ.อะไรนี้ก็ยังได้ เป็นเจ้าคนนายคนก็ยังได้นะครับ เพราะว่า อืม ผมรู้สึกว่าดมกลิ่นเนี้ยแล้วมันมีความรู้สึกแบบเหมือนผู้ชายใส่สูทเป็น หรือไม่ก็ผู้ชายใส่เสื้อสีขาวอย่างเงี้ยนะ แล้วที่ผมเอามาพูดวันนี้ก็คือมันมีกลิ่นของลาเวนเดอร์ครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกกัน เขาว่ากันว่ากลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยช่วยให้หลับสบาย ผมก็เลย อ่ะ แนะนำตัวนี้สักหน่อยนะ แต่ถ้าให้ผมฉีดก่อนนอนผมไม่ฉีดอ่ะ ผมจะฉีดแบบไปแบบทำงานทางการทางการหน่อย อ่ะ ต่อไปที่เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์หน่อยนะครับ อันนี้ผม เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึง คือผมรู้สึกแปลกใจมากอ่ะ อันนี้คือ ck be ของ Calvin Klein เช่นกัน ประเด็นก็คือตัวเนี้ย ผมบอกเลยนะมันโฟกัสหรือเปล่า ผมสายตาสั้นนะ ผมไม่รู้โฟกัสไหม คือ คือ ck be เนี่ย ตอนแรกที่ผมลองแต้มลงไปที่ผิวของผมอะ ผมไม่ได้กลิ่นอะไรเลยครับ ผมพูดจากใจจนผมตกใจว่ามันปลอมหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบ อืม คือ คือเปิดดมตัวเนี้ยมันก็จะได้กลิ่นหอมอยู่แหละ แต่ว่ามันจะมีความ แอลกอฮอล์หนักมาก คือแอลกอฮอล์อ่ะ คือแบบ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็จะเจือมาด้วยกลิ่นแบบ แอบได้กลิ่นลาเวนเดอร์เบาๆ แต่ว่ากลิ่นลาเวนเดอร์นั้นอยู่หลังแอลกอฮอล์ ตอนที่ผมแบบแต้มลงไปที่ตัวเนี่ย อาจจะพูดว่าแต้มก็ได้ฉีดก็ได้ ปุ๊บเข้าไปที่ตัวเนี่ย ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย จนผมงง อย่างที่ผมบอกนึกว่าของปลอม แล้วผมก็เคลิ้มๆเกือบจะหลับแล้วประมาณ ห้านาที สิบนาที อยู่ดีๆแบบกลิ่นลาเวนเดอร์โผล่มาเว้ย คืองงมาก คือแบบ คือมันเป็นกลิ่นที่ดีนะครับ ผมพูดเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยทนสำหรับผมนะ แล้วแบบ ถ้าคนไปลองที่ร้านน่ะ อาจจะช็อกกับกลิ่นแบบ แอลกอฮอล์จนไม่สนใจมันก็ได้อะ อืม แต่กลิ่นเนี้ยจริงๆมีกลิ่นลาเวนเดอร์นะครับ แล้วก็เป็นลาเวนเดอร์ที่ละมุนมากนะครับ มีความ เด็กกว่าตัวเนี้ย อืม เพราะฉะนั้นกลิ่นเนี้ย ถ้าจะเอามาฉีดตอนนอนผมว่าก็ได้ ถ้าจะฉีดไปทำงานไปเที่ยวอย่างงี้พอได้ แต่ไม่ได้เที่ยวกลางคืนนะ ถ้าเที่ยวกลางคืนน่ะโดนตัวอื่นกลบแน่นอน อ่า ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่ผมลืมอัดไปตอนนั้นแหละครับ เป็นกลิ่นที่ผมชอบฉีดนอนมากก็คือ Island Fantasy ของ Britney Spears นะครับ ที่มันจะเป็นขวดสีเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตรงไหนดีตรงนี้ ตรงสักที่หนึ่งให้นะครับ เป็นน้ำหอมที่ผมชอบมากของ Britney เพราะมันเป็นกลิ่นแบบ แตงโม อ่า แตงโม แต่ว่าเข้าใจไหม เวลาแตงโมมาทำเป็นรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือน้ำหอมก็ตาม มันจะเป็นแตงโมแบบสังเคราะห์สังเคราะห์ อันนั้นก็จะมีความเป็นแตงโมที่แอบสังเคราะห์เบาๆเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกลิ่นที่หอมครับ มีความแตงโม มีความส้ม มีความ คือเป็นกลิ่นที่ละมุนอะมีความดอกไม้ขาว ผมไม่ได้ดูในโน้ตมานะว่ามันมีกลิ่นดอกไม้ขาวไหม แต่ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นโดยรวมที่ละมุนแล้วก็หอมหวาน แล้วก็สดชื่นสุดๆ citrus สุดๆ แต่ไม่ทนเลยครับ <laughs> ไม่ทนเลย ผมเคยสเปรย์ไปทำงานอะ แบบ ผมต้องฉีดทุกทุกครึ่งชั่วโมง อันนี้พูดจริงๆ ผมต้องฉีดถึงทุกครึ่งชั่วโมงถึงจะได้กลิ่นมัน ก็เลยรู้สึกว่า มันเหมาะที่จะเอามาฉีดตอนนอน เพราะฉะนั้น Iceland Fantasy ของ Britney Spears ผมแนะนำนะครับ ใครที่ชอบฉีดน้ำหอมตอนนอน กลิ่นนั้นจะทำให้คุณหลับสบายมาก โอเค ต่อไปจะเป็นตัวที่ผม ตั้งใจที่จะเอามาพูดนะครับ อ่า ตัวนี้เลยนะครับ Daisy Love ของ Marc Jacobs ครับ คือตัวนี้ อันนี้คือแพ็กเกจเล็กๆนะ ผมมีแต่แบบนี้เยอะอะ อืม คือมันมีกลิ่นของดอกเดซี่ตามที่เขาบอกเลยครับ แล้วก็มันมีความแบบ ละมุนอ่ะ เป็นกลิ่นดอกไม้ เป็นกลิ่น floral ที่แบบ ผมดมแล้วผมยังไม่ ไม่ใช่แค่ floral ผมผมมีความรู้สึกเหมือนขนมด้วยซ้ำอ่ะ ครับ คือมันหวานมาก มันเหมาะสำหรับเด็ก <laughs> จริงๆ น้ำหอมตัวนี้เหมาะสำหรับเด็ก ที่พูดมาเนี่ย ผมว่าที่ผมคัดเลือกมาเป็นน้ำหอมที่แบบบางอันก็คือกลิ่นแบบ อ่อนมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมของอ่าน้ำหอมญี่ปุ่น เออคุณเข้าใจไหมมันจะมีน้ำหอมของญี่ปุ่นนะเออเขาจะกลิ่นบางๆ พวกนี้ฉีดก่อนนอนได้เลย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ Daisy Love ของ Marc Jacobs ตัวนี้น่าจะฉีดนอนแล้วก็หลับสบาย ผมเคยฉีดนอนแล้วก็รู้สึก happy ดีครับผม เรียกว่าอย่าเรียกว่าฉีดแต้มนอนนะครับ ตามจุดที่ตอน เออผมชอบฉีดตรงเนี้ย ชอบมาแต้ม <laughs> ติดคำว่าฉีดเนาะน้ำหอมใครก็ต้องฉีดนะแต่ว่าอันนี้มันแบบแต้ม ผมชอบมาแต้มหลังหู แต้มตามแบบเนี่ยครับ ตรงเนี้ยข้อมือแล้วก็ดมดมดมเออ แล้วก็หลับไปเลยนะครับอ่ะ ตัวต่อไปที่จะแนะนำอืมตัวนี้ครับ ชื่อ Marine Men ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ มันเขียนว่าเป็น perfume แต่ผมพูดเลยนะว่า ไม่ควรจะเขียนเป็น perfume เขียนว่าเป็นโคโลนก็ได้ หรือไม่ก็แบบ อี ดี ที ก็ยังดีอะไรเงี้ย แต่ไม่ควรจะเขียนว่า perfume มันเป็นของ Miniso ครับ เฮ้ย ใช่ใช่ใช่ Miniso เออ เป็นน้ำหอมของ Miniso ครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีอยู่ไหม เพราะว่า Miniso เนี่ย เวลาเขาทำน้ำหอมมาบางทีอะ packaging เปลี่ยนก็มีหรือหายไปเลยก็มี แต่ตัวเนี้ย ผมได้กลิ่นของความเป็นแบบ กลิ่นเค็มๆนิดนึง <laughs> แต่ไม่ได้เค็มแบบว่าเค็มกลิ่นตัวนะ เป็นกลิ่นเค็มๆแบบทะเลทะเลครับ อืม แล้วก็มีความมะกรูด มะกรูด เออ แล้วก็มีความมะนาว มะนาวแบบมะนาวบ้านเราเลยนะ มะนาวแบบตำส้มตำมะนาวแบบบีบใส่เกลือ เออ เหมือนมะนาวบีบใส่เกลือแล้วก็กินเข้าไปเวลาที่เราแห้ง <laughs> นะครับ หรือว่าก็เจ็บคอ เป็นกลิ่นประมาณนั้นเลย แต่ว่ามันเป็นความแบบ มันเป็นมะนาวที่ไม่ได้มาแค่แบบบีบน้ำ เป็นมะนาวที่แบบว่าเป็นแม่ค้าที่แบบว่าตำส้มตำแล้วแบบว่า หรือไม่ก็แบบทำน้ำมะนาวขายแล้วแบบเปลืองงก บีบจนแบบกลิ่นเปลือกมันหล่นออกมาด้วยอ่ะ ใช่ มันก็จะเป็นประมาณนั้นเลย กลิ่นนี้เป็นผม ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่เข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นผมชอบฉีดก่อนนอน แล้วราคามันก็ไม่ได้สูงเลยนะครับ น้ำหอมมินิโซ ถ้าเจอก็ไปลองดมดูนะ จริงๆมันกลิ่นดีแต่มันไม่ทนแค่นั้นแหละ โอเค อีกตัวหนึ่งที่ผมจะพูด ผมพูดถึงกลิ่นนี้บ่อยมาก คุณอย่ารำคาญผมนะ เป็นกลิ่นโปรดของผมเลย ตอนแรกผมชอบกลิ่นขวดสีดำ Toy Boy มาก แต่ Toy ทู อ่ะ ผมชอบมันมาก ชอบกระทั่งแบบ ผมฉีดไปทำงาน ผมฉีดไปเที่ยว แล้วก็ฉีดนอน บางวันผมก็แอบฉีดนะ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่สดชื่นครับ เป็นกลิ่นที่ดมแล้วโปร่งโล่งสบาย แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบมีความสบู่ที่หรูหรา ถึงแพคเกจจิ้งมันจะโหดร้ายก็เถอะแบบ อย่าอย่างเงี้ย เข้าใจปะ อืม แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ ผมว่ามันเข้าถึงทุกคน แล้วมันมีความยูนิเซ็กอยู่ในตัว ถึงมันจะเปรยว่าตัวเองเป็นแบบน้ำหอมผู้หญิง แต่ผมรู้สึกว่าผู้ชายก็น่าจะชอบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แนะนำเลย ซื้อเป็นของขวัญก็สาวๆก็น่าจะชอบ หรือหนุ่มๆเองหรือเด็กก็น่าจะชอบ แล้วกลิ่นก็ฉีดนอนได้ด้วย สบายรูจมูกมากครับ อ่า ตัวต่อไปนะครับ จริงๆตัวนี้มัน จริงๆจะบอกว่ามันสบายรูจมูกไหมก็ไม่นะ เพราะผมรู้สึกว่ามันมีความมัสอยู่ลึกๆ แล้วก็มีความ woody เล็กๆแบบเล็กมากอะ ก็คือ clinique Happy for Men ครับ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว ผมคิดว่า for for คือที่เป็นกลิ่นผู้หญิงนะ น่าจะมีความแมนน้อยกว่านี้ แล้วก็น่าจะสดชื่นเหมาะกับนอนมากกว่านี้ แต่ในฐานะที่ผมมีตัวนี้ ผมรู้สึกว่าก็ฉีดนอนนะครับ แต่ว่าฉีดแค่หนึ่งสเปรย์ก็พอนะ ตรงกลางหน้าอกอย่างเงี้ย น่าจะสบายเป็นกลิ่นส้มๆ สดชื่น นอนหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ฉีดไปทำงานก็ได้เนี่ย ผมชอบ จริงๆเป็นน้ำหอมที่ใช้ได้หลายโอกาสมากนะครับ คุ้ม อ่ะ อ่า อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ck one ครับ เป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้านอะ แต่ว่าเชื่อเปล่าในบรรดา อ่า คนรีวิวน้ำหอม หรือว่าคนที่ชอบน้ำหอมที่หรูหรา เขาจะไม่ เขาจะมองข้ามกลิ่นนี้ไปเลย แต่สำหรับผมอะ ผมโอเคกับมันมาก ck one นะครับ มันมีกลิ่นที่แบบ อืม สบาย สดชื่น แล้วก็น่าจะทำให้หลับสบายเนี่ย ไม่อยาก ผมเคยฉีดนี้ กลิ่นนี้นอนเหมือนกัน เคยแต้มที่ตรงเนี้ย อย่างที่ผมบอกหลังหูอะ แล้วผมก็หลับไปเลย แล้วมันก็เป็นน้ำหอมที่สามารถซื้อให้ใครได้โดยที่เขาไม่โกรธ ผมว่างั้นนะ แล้วก็ราคาไม่ได้สูง ซื้อให้เพื่อนอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้สึกว่าเราโดนขูดเลือดขูดเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ครับ เป็นคุ้ม ใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ได้ทุกโอกาส อีกตัวหนึ่งที่เป็นของ moschino หรือ moschino Fresh ครับ Fresh ตัวนี้ที่เหมือนน้ำยาเช็ดกระจกอ่ะ อืม มันมีความหอมที่มีความสดชื่น มีความละมุนครับ เพราะว่าที่ คือมัน มันมีความละมุน เพราะมันแอบมีกลิ่นกระดังงานิดนึงเนาะ เออ ดอกกระดังงาน่ะ คือคนสมัยก่อนอ่ะ ยายผมมาชอบเอาดอกกระดังงามาวางไว้บนเตียงนอนอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะได้กลิ่นแล้วก็หลับไปกับกลิ่นนั้น ผมก็รู้สึกว่าอันเนี้ยที่มันมีกลิ่นกระดังงานิดนึงอ่ะ มันก็เลยชวนให้หลับสบายเหมือนกัน อารมณ์เหมือนกับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นความทรงจำอะครับ ด้วยความที่ได้กลิ่นนอนตอนนอนตอนเด็กๆ อยู่บ้านผมเป็นไม่ได้อยู่บ้านหรูหราเป็น บ้านนอกอะไรอ่ะ เออ ก็เลยแบบรู้สึกว่ากลิ่นกระดังงาช่วยให้ผมนอนหลับ แต่ว่าก็ต้องไปลองดูนะตัวนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกลิ่นกระดังงาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ มาถึงตัวสุดท้ายที่จะแนะนำวันนี้นะครับ Cosmic Radiance ของ Britney Spears หลายคนอาจจะตกใจตอนได้กลิ่นนี้ เพราะว่าแบบ ไม่รู้สิ คือจากใจนะ ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้แอบมีความกลิ่นเหมือนซอฟเฟล ซอฟเฟลฉีดยุงอะ เออ ผมก็ฉีดไล่ยุงอะ อืม ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้เวลาออกไปข้างนอก ผมก็เลยเอามันมาฉีดห้อง หรือไม่ก็ฉีดก่อนนอนนะครับ มันเป็นกลิ่นที่แบบ ผมดูโน้ตมานะ มันมีความส้ม มันมีความ ลูกแพรอย่างเงี้ย แต่ผมอะ แอบมีความรู้สึกว่ามันสื่อไปถึงลาเวนเดอร์ได้เบาๆ ผมก็เลย เอามารีวิวในครั้งนี้ แล้วก็เอามารวมกับน้ำหอมฉีดนอน เพราะบางทีผมก็ฉีดมานอนเหมือนกันนะครับ บางทีเนี่ย packaging มันก็แอบหลอกเนาะ เช่นคอขวดมันเป็นสีเงี้ย แล้วก็นึกถึงลาเวนเดอร์ใช่ไหม อืม ผมก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยฉีดนอนก็ได้ครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนอยากจะฉีดน้ำหอมนอน เป็นน้ำหอมที่ผมมีก็ได้ เป็นน้ำหอมอะไรของคุณที่คุณชอบ แต่ว่าเป็นน้ำหอมที่กลิ่นเบาๆ กลิ่นบางๆ คุณรู้สึกว่าเอาไปฉีดข้างนอกแล้วมันไม่ทนนะ เอามาฉีดก่อนนอนครับ ผมว่ามันจะพอดีมากๆ เอ่อ สุดท้ายแล้วผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ จริงๆอ่ะ จริงๆผมเคยคิดอยากจะมีรายได้จากการทำคลิป YouTube นะ แต่ว่า นั่นแหละ มันก็มีคนดูไม่ได้เยอะ แล้วผมก็รู้สึกว่า คือผมมีสายของความเป็นโรคซึมเศร้าเบาๆ ผมพูดตรงๆเลย ก็คือถ้าผมอยู่คนเดียวนิ่งๆ ผมอาจจะแบบฟุ้งซ่าน มีความฟุ้งซ่าน มีความเป็นบ้าเบาๆอ่ะ ก็เลยหาอะไรทำในชีวิตการอัดคลิป เพื่อจะลง YouTube รีวิวในสิ่งที่ผมชอบ ก็เลยเป็นงานที่ผมว่า เออ เป็นงานอดิเรกแล้วกัน แล้วเวลาที่มีคนมาคอมเมนต์เนี่ย ผมรู้สึกดีใจมากครับ ขอบคุณมากทุกคนที่มาคอมเมนต์ แล้วก็ กดไลค์ ถึงจะไม่ได้เยอะมากอะไร แต่ผมก็รู้สึกดี ดีมากๆ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เอ่อ วันนี้ผมก็ขอตัวไปนอนละ ใส่ชุดนอนเพื่อที่จะนอน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ